Noch nicht, noch sieht gut aus, wenn hin gelb, ne? Dann sieht gut aus, ne? เอาเก็บเนาะ นี่กัน
Wird nicht lange dauern, wenn
มาช้าไปเพื่อนๆ มันออกดอกหมดแล้ว นี่คิดดู มันจะคล้ายๆดอก มันจะคล้ายๆดอกฟันสิงโตนะ เอาไปทำชา นี่ มันมาช้าไป เห็นไหมนี่ มันออกดอกหมดแล้ว เสียดายมากเลย โอ้ย เต็มเลย ใบมันยังไม่มานะ เนี่ยใบมัน แต่ฟันสิงโตใบมันมาแล้ว นี่ยังไม่มา นี่ น่าเสียดายเด้อนี่ มันออกดอกหมดแล้วนี่ เอาไปทำชาเพื่อน ข้างบ้านชวนยายมาเก็บ เสียดาย เสียดาย ปีหน้าต้องคิดใหม่แล้ว เอาไปตากแล้วไปทำชานะคะ ดูดิ นนเต็มไปหมดเลย เสียดายมากเลย ตรงนี้ตรงที่เขาขุดเอาไอ้นั่น ขุดเอาอะไรนะ อะไรนะ เสียดายเด้ มาช้าไป มันก็พอเก็บได้อยู่ แต่ว่ามันไม่ คือมันไม่ได้เห็นอะไรสวยงามนะ เนี่ย คิดดูเนี่ย ที่มันบานไปแล้วมันเหลืองเต็มนะ คิดดู อันนี้แค่อันน้อยๆ ที่มันไม่สวยแล้วอะ สวยนะ เห็นไหม มันออกมาจากอันนี้นะ มันออกมาจาก โอ้ มันออกมาจากดิน ดูดิ ออกมาจากดิน นี่เป็นพวง เป็นพวงเลย ดูดิ สวยมากเลย โอ้ เสียดาย มาช้า ไปจำไว้ก่อน ปีหน้าจะมามันไวกว่านี้ มาเดือนมีนา นี่ ดูดิ ดูดิ แต่ละพวงเพื่อน นี่ ดูดิ Ja. Ja, hier genug. Hier genug. Weißt du was, wir spät gekommen, Ingrid? Schon verblüht welche. อันเล็กๆ อันใหญ่มันออกดอกหมดแล้ว เสียดายจัง Schade, schade. เหลือแต่ดอกเล็กๆ ดอกที่มันไม่สมบูรณ์มันมาทีหลังเนาะ ดอกใหญ่ๆ มันบานหมดแล้ว ดอกแรก ดอกสุดท้าย ปีที่แล้วมายิ่งไม่ทันใหญ่เลย <laughs> ปีที่แล้วมามีแต่ใบ <laughs> น่าจะกินได้เนาะ ต้นมันน่าจะอร่อยเนาะ เป็นผักเนาะ ไอ้ที่ออกมาอย่างนี้เนาะ อันนี้ไปตากแดดไว้ ตากให้มันแห้ง แล้วก็มาชงชาดื่มนะคะ คิดดูว่าเพื่อนๆ เนี่ย ถ้าเกิดยายมาตอนนั้นนะ ดูดิ มันทั้งนั้นเลยเนี่ย เสียดายมากเลย มาช้าไป คิดดูเนี่ย นี่ ตอนมันออกดอกหมดเลยนะ มันจะสวยขนาดไหน นี่ มันทั้งนั้นเลยนะนี่ นี่ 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 นี่เห็นไหม นี่ ยวงมัน โอ้ย เสียดาย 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 โอ้ย เสียดาย เสียดาย คัล คัล เขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย ภาษาไทย น่าจะเป็นอะไร ขาวๆ ปูนขาวหรือเปล่า โอ้ย นี่ดูเพื่อนๆ นี่ เต็มไปหมดนะ มันก็ยิ่งปลิว ยิ่งเป็น ยิ่งเกิดไปเรื่อยนี่ แร่แล้วค่ะ แร่หรือปูนขาวหรือแร่อะไรนี่แหละ คัล คัล น่าจะแร่หรือเปล่า ยายก็ไม่รู้เด้อ <laughs> สงสัยมันชอบดินแบบนี้มั้ง ที่อื่นไม่เคยเห็นนะ มันเกิดแต่ตรงนี้เนาะ ถ้ามันเกิดดินหมดทุกที่มันก็น่าจะมีนะที่อื่น แต่ไม่เคยเห็น เคยเห็นอยู่แต่ตรงนี้ เห็นไหมล่ะ ถ้าฟันสิงโตมันเกิดขึ้นทุกที่เลย แต่อันนี้มีแต่ตรงนี้อะ ขอเก็บก่อนเด้อ ไปเป็นชาดื่มแก้ไอ แก้หวัด ฝรั่งนะ ฝรั่งนะ หน้านี้นะ เขาจะเก็บไว้หมดเลย ไม่รู้อะไรต่ออะไรไม่รู้ ตากไว้ทำชาดื่มหน้าหนาว คนที่เขาอยู่นี่ตลอด ไอ้เนี่ย ข้างบ้านยาย แต่ดอกไม้ในบ้านยาย เดี๋ยวเขาก็จะไปเก็บอีกนะ ว่าจะเอาเมล็ดมันไปโรยไว้ในสวน คงไม่ขึ้นหรอก ไม่เอาไปดีกว่า ดูเพื่อนๆ เสียดายมากเลยนะ ดูพุ่มนี้นะ นี่ ถ้าเรามาตอนเขาออกดอกหมดนี่นะ โอ้ยเนาะ เสียดาย เสียดายเนาะ จำไว้เด้อ เตือนยายหน่อยเด้อ ปีหน้า ปลายปลายเดือนมีนา บอกยายหน่อยเด้อ บอกยายตาไปเก็บดอกไม้ทำชา อย่างเงี้ย ตรงนั้นน่ะ ตรงที่เขาขุดบ่อ ว่าอย่างเงี้ยนะ อย่าลืมเด้อ เตือนยายหน่อย ปีหน้า <laughs> ปีที่แล้วมาซะ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ไม่ได้จำไว้นะ ว่าเดือนไหนเดือนไหน นี่ อันใหญ่ๆ มันบานหมดแล้ว เสียดาย เสียดาย ทำชาแก้ไอ แก้หวัด จมกันเลยแม่ เสียดาย เสียดายนี่ ยังไม่ค่อยได้ดื่มหรอกชา ส่วนมากดื่มแต่น้ำผลไม้ โอ้ย นี่กองสวยแท้ น่าเสียดายเด้ มาช้า ดู เสียดาย เสียดาย ใบมันก็เริ่มมาแล้วเนี่ย เสียดายจัง มาช้าไป สำหรับเรา สำหรับที่เอาไปทำชาก็ไม่เป็นไร เก็บเอาได้ แต่สำหรับ FC ที่อยากได้ดูดอกสวยๆ งามๆ นะ มาช้าไป ก็เลยไม่ได้เห็น มาเห็นแค่นี้ก็เอาเนาะ ได้เห็นดอกอื่นแล้ว ไอ้ดอกที่เราตั้งใจมา มาถ่ายได้เห็นนิดนึง เยอะมากเพื่อนๆ ดูดิ ว้าย เสียดาย ยังไม่ไอ้นั่น ยังไม่หายเสียดายอีกเนาะ ดูดิ นี่ มันทั้งนั้นเลยนี่ โอ้ย ปีหน้าจำไว้เด้อ ถ้าอยากเห็นดอกสวยๆ รีบเตือนยายเด้อ จดไว้นะ เตือนไว้ยาย เตือนยายด้วย นู่น เวียเดินมาจากตรงนู้น ตรงที่กระโดดร่ม นู่น เดินมานี่ มานี่ บ้านเราต้องเดินไปทางนู้น นู่น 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 นู่น